คือ
สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> เปิดปาดปาดปาด ครั้งแรกที่น้องมานะใส่เสื้อกล้ามแบบนี้ ใส่เบิ่งดูยืนเบิ่งดู <laughs>
ใส่โก้ฤดูกาลแล้วก็ใส่แล้วหามนอนแรก
ไม่ฤดูกาลนั้นใส่อยู่แต่ว่ามันมาปิดตรงอันนี้ไหม
อืมอืม
มันไม่ได้แบบ ไปกล้ามหลังขนาดนี้นะ
มันเป็นจังไง
เอามันก็ปิดแต่สัตว์ตัวเขาก็พากันใส่กันแต่สัตว์ตัว เออแต่ว่ามันคือเบิ่งหน่อยแฮะ
กับตัวน้อยมันมีตัวนี้เมตร
มันคือเซ็กซี่
นั่นแล้ว
<laughs> ไม่แต่ข้างหน้ามันได้ไหมแต่ข้างหลังอ่ะค่ะมันมาตกอยู่ประมาณนี้มันจะพอดีเป็นว่าล่ะ
มันของเด็กน้อย
จะคอยเด็กด้วย
การรู้อันฝากไปบอกแม่แม่ด้วยท่านที่ผู้ใดบอกอยากให้น้องมานะใส่เนี่ยซื้อไม่ใส่เนี่ยหาซื้อบ่ได้
มันหาซื้อยากนะ
นี่น้องมานะมาพออยู่ตลาดนี่ก็เลยซื้อมาใส่
เบิ้งพี่ดอก <coughs> แต่พูดถึงใส่ลงผิวอย่างมันก็โอเคอยู่ แต่พูดถึงมันก็ตัวน้อย
การห้าง
ฝากถึงแม่ๆท่านไหนที่อยากให้ลูกไส้ใส่เสื้อกล้ามก็สามารถอุดหนุนกันได้
โอ้ยอยากได้สิ
<laughs> หยอกไป เขาหยอกว่าหัวไปสั่นละ แต่ว่าอยู่อันซิมีอันนี้หาง่ายในกระดาษจะอยู่อีสานบ้านเฮา
ต้องอยู่ตลาดเท่านั้นจะต้องอยู่
ตลาดบ้านเฮาพุ่นล่ะพี่น้อง
ตามตลาดตะเลือดเท่านั้น
แต่ว่าคันในกรุงเทพเนี่ยส่วนหน่อยแต่มันจะเห็น ตัวเอง หิวน้ำมา
ยาย
ฝากหน่อย
ให้หน่อย ดูน้ำแค่หน่อย
กินน้ำ
แต่งหน้าแต่งตามาเลย
ระวังมันร่วงนะ
ฮะ
แป๊บนึงนะคะ
เก็บท่อนเข้าไปวางไว้
แต่งหน้าไว้ก็ได้
<laughs> สวัสดีครับ จากนั่งทางไหน ไม่ทางหลังบอก อันนี้ก็เป็นเวลา จะหกโมงแล้วพี่น้อง แต่งหน้าไว้แล้ว รอรุ่นลูกชายสิได้ ขึ้นดาวรุ่งบ่มื้อนี้
เรียกขึ้นตากูมันนี่
สิได้ขึ้นสาก
ดาวลุงมามันนี่
ไอ้ยัง
ดาวอยู่อันเนี้ย มีดาวอยู่อันนี้น่ะ
ดาวอะไร
ดาวจะแบบฟ้า
ดาวตลาด
ได้ความเย็นแล้วมั้ง
เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ก็เป็นอัน เป็นมื้อที่แม่แม่อันให้มาได้ช่วงดาวรุ่งเนาะ แต่ว่าไม่ได้คล้องก็จะได้คล้องวันนี้แหละ โอ้ย ก็หนักแค่
ซื้อมาแบบแบบอยู่ด
อีหยังล่ะ
ิ นะ
เออเอามาอยู่ดิแต่ว่าอยู่ในรถ ตัวที่ใส่ไว้ห้องเมื่อคืนนี่
ที่ใส่
ในรถ
อยากใส่แบบนี้เขาก็อยากแกะไม่แกะเรื่อยเปื่อย
อาสาตัวเอง ก็ฝากถ่าย ตัวเองมาทำข้างใน เอาเจ้ารองเท้า
มันตัดสั่นคักสั่นเนียนจะมาเจ็บหัว
เอาก็จะ
ไทยคักไทยเนี่ย
บ่แมนไม่กระจนอันจำเนื้อแล้วเบิ่งเดี๋ยวพุ่น
มาสร้างเขาจะเอาสั่นๆ
ก็แต่บ่แต่ก็บ่เป็นหยังมันก็งามอยู่แต่แม่แม่ก็มักทรงที่ว่าบักหลา ตัดอยู่บ้านน่ะนะเขามาใหม่ๆนั่น แต่ว่าอันนั้น
ต้องถอดขางกัน
ที่ว่าเขามาวงใหม่ๆที่ว่าไปตัดอยู่ร้านนั่นล่ะร้านบ้านเฮาน่ะ
เพื่อจากการแล้วไม่คือเก่าจะมาสั่นทางบริษัทคือเก่าจะสุด
มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกว่าที่ว่าทรงเขา
ซีเรียสก็เป็นทรงผมชั่วมือนี้
แต่ว่าคันไปบ้านไปได้น้องมานาก็ไปตัดแต่อยู่ร้านนั่นล่ะ
เมื่อไปบ้านก็ไปตัดอยู่แต่เพื่อนบ่เปิด เพื่อนบ่เปิดร้าน
อืม โอเคแล้วให้เอาพ่อยถือไว้ก่อนนะแคทไปเอาไอ้นี่ให้น้องก่อน
โอ้ย
เองเอาอะไรอีกไหม
ค่ะอ้าว มันมวยมันอะไร แรงมาก
ได้
ปล่อยมันขึ้นหนาแล้วพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งผ่านกระจก อืมแล้วง่ายบ่น้อเออเอาฮุบก่อนเออโอ้แล้วง่ายบ่น้อลงหยังต่อไปเอ้าหาก่อนบัดนี้เอาพ้อบ่จบการสนทนาบ่หาหยังแล้วเอาลงครีมบำรุงติบัดนี้เออแยงก่อนซ้ายขวาเออเอ้าฮุบใส่มือฮอดหน้ายามใดเบิดแล้วครีมซั่วสิไปฮอดหน้าซึมเข้ามือเบิด
หาแห้งแห้งคุณหมอว่า แต่มันดีขึ้นจะได้หนีเลย
เออ กว่าครีมมันสิไปฮอดหน้าซึมเข้ามือเบิดแล้ว
เออ
<laughs>
แล้วก็ขาเล็กแห้ง
ทาแล้วอะแยงซ้ายแยงขวาเออลงหยังต่อไป ลงครีมกันแดดพร้อมเด้อมีอยู่บ่ครีมกันแดด
อ่าบ่มี เอาเอา
โฮมสีขาวไม่เห็นดิเลยนะไม่ใช่
อยู่อยู่อยู่ในนั้น
เหรอไม่เอาออกมาด้วย
อะไรแค่
เอามาอันเดียว
เราต้องเอามาไว้ไว้เผื่อครบทุกคนเลยสามคนเราเด้อ
เอาก็ ตกก็จะพักอีกก็ดึงไปเอา
บ่
วันไหนเอาไปเอาอันนั้นโอ้เขามีอยู่เดี๋ยวเขาไปเอา
เออแยงเอามาดิเฮ็ดหยังต่อนี่เฮ็ดหยังต่อเออใส่คอนแทคโอ้ได้ลงง่ายบ่น้องครีม
แน่ใจว่าอาย โอเคนะคะวางไว้ข้างนอกเลย
โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องแต่งตัวกันแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ โอเคบ๊ายบาย